รจากพระพิฆเนศนะคะ ถึงผู้ที่เจอคลิปนี้ เดี๋ยวจะเป็น Random สุ่มให้นะคะ อ่า คุณได้ใบนี้นะคะ หมายเลข สามสิบเอ็ด นะคะ Decision โอเคค่ะ นี่อาจจะเป็นข้อความที่ยาวนิดนึงเนาะ เกี่ยวข้องกับการตัดสิน การตัดสินใจนะคะ พิจารณาตัวเลือกทั้งหมดของคุณเพื่อตัดสินใจอย่างรอบรู้ อ่า เหมือนคุณต้องการอะไรนะคะ ในสภา ในสถานการณ์ตอนเนี้ย คุณต้องการอะไรกันแน่นะ คุณพอใจกับสิ่งต่างๆ ที่กำลังดำเนินไปในชีวิตของคุณ ในขอบเขตที่คุณตั้งไว้นะคะ โอกาสเป็นใจให้คุณ การตัดสินใจที่อยู่ตรงหน้าคุณมันคือการยึดมั่นในสิ่งที่คุณรู้ แล้วก็เริ่มต้นแล้วก็ลองสิ่งใหม่ๆ นี่คือเวลาที่จะก้าวออกไปสู่การผจญภัยครั้งใหม่นะคะ หรือการตัดสินใจที่มันแตกต่างนะคะ จาก จากเดิมๆ อะไรอย่างเงี้ย เออ พระพิฆเนศประทานความเข้าใจนะคะ ที่มากขึ้นเกี่ยวกับตัวคุณและสิ่งที่คุณน่ะสร้างได้ จงตั้งเป้าหมาย ก้าว ก้าว ก้าวไปสู่การเลือกนะคะ ทำ เอ่อ คุณทำงานหนักแล้วก็พัฒนาบทเรียนชีวิตมามากแล้ว นี่ สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง ด้วยการใช้เวลาฟื้นฟูตัวเอง แล้วก็มอบความสุขให้กับตัวเองด้วยสิ่งง่ายๆ นะ ทำ ที่ทำให้คุณแบบรู้สึกมีความสุข ค้นพบกิจกรรมใหม่ๆ หรือพาคุณน่ะหลีกเลี่ยงจากชีวิตประจำวัน เมื่อคุณได้ปรับเปลี่ยน หมายความว่าคุณอาจจะค้นพบกิจกรรมใหม่ๆนะคะ หรือลองไปทำอะไรที่มันแตกต่างจากเดิมๆที่คุณเคย เคยแบบใช้ชีวิตประจำวันมาน่ะ อืม คุณจะสร้างสรรค์ความคิดใหม่ๆขึ้นมา เมื่อพระพิฆเนศนะทรงถือกระบองที่เรียกว่า ที่เรียกว่ากาดานะคะ อันเนี้ย พระองค์กำลังท้าทายให้คุณมีความเด็ดขาดมากขึ้น เมื่อคุณเริ่มมีจิตใจที่แข็งแกร่งขึ้น คุณจะมีโอกาสได้ไต่ตองถึงเป้าหมายและก็ความปรารถนาในในระยะยาวของคุณ จากนั้นคุณจะอยู่ในสถานที่ที่ดีขึ้นในการวางแผนล่วงหน้า และมั่นใจว่า และมั่นใจว่าบรรลุเป้าหมาย เอ่อ ตอนนี้เหมือนคุณน่ะได้รับประโยชน์จากความมั่นใจที่ค้นพบใหม่ ใหม่ๆนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ คุณอาจจะพิจารณาการเดินทางไปยังสถานที่ที่แปลกๆ เหมือนคุณจะได้ไปนะ อืม หรือการศึกษาต่อ หรือการเปลี่ยนอาชีพครั้งใหญ่เลย ณ จุดนี้สิ่งนี้อาจจะขยายขอบเขตการเรียนรู้ การพัฒนาของคุณเอง และก็การขยายขอบเขตอันไกลโพ้นของคุณให้กว้างไกล อืม กว้างไกลกว่าสภาพรอบตัวของคุณ ณ ตอนนี้ โดยการวางแผนอย่างรอบคอบ และก็แนวทางที่พอเหมาะพอควร คุณจะประสบความสำเร็จทั้งในปัจจุบันและก็อนาคต ว้าว นี่คือข้อความนะคะ ถึงคุณเลย ถ้าคุณได้เจอคลิปนี้แสดงว่ามันไม่มีอะไรบังเอิญมาคุณอยู่ในสถานการณ์นี้นะคะ ที่เล่ามาทั้งหมดแล้วนี่เป็นคำตอบนะคะ ที่ท่าน บอกคุณในคลิปนี้อาจจะมี meaning บางอย่างคุณถึงได้มาเจอคลิปนี้นะคะ ไม่บอก timing นะ เป็น เป็น timeless นะคะ คุณคงเข้าใจอยู่ ขอให้คุณโชคดี ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เลิฟๆค่ะ